กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกินอีกแล้วจ้ากินส้มตำมื้อนี้ ส้มตำ ส้มตำลาวๆบ้านๆเฮาล่ะค่ะหมูสามชั้นทอดนะจ๊ะ ซุปแป้งทอดแล้วก็มีกุ้งลวกแล้วก็มาม่าเกาหลีนะจ๊ะ ผักกรอบคือเก่าอะไรกะนี่พี่น้อง พริกหวานหัว พี่น้องเอ้ยมามา ว่าหลายยายห่างดอก เด้อ ขอน้ำ ก่อนเด้อจ้าขอสดน้ำจักบาทก่อนเด้อจ้า น้ำผลไม้น้ำมักซิดาจ้า น้ำฝรั่ง น้ำบักซิดาบ้านเฮานี่ล่ะ นี่พี่น้องแซ่บๆเด้ หอมหอม บักซิดา แซ่บค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวหน่อยนึงเด้อจ้าพี่น้องบ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้ว ลูกสาวไปเฮ็ดข้าวผัดไปให้ ก่อนเพิ่นไปเฮ็ดงาน อืม อืมไม่ใครสองหน่วยยัง กุ้งลวกจ้ะใส่มือด้วยพี่น้อง มันกว้างกว้างกว้างอัน แขนมือแขน จังใดดอกพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ใส่มะกอก ใส่กะปิ ตำใส่มะกอกตำใส่กะปิ ใส่แครอทนะ ต้นหอม อากาศมันดีขนาดมัน อากาศหนาวหนาวฝนตกขนาด อืม อืม อืมพี่น้อง ข้ามือใหญ่ เพิ่นว่า อยากเบิ่งให้จบอยู่ แต่ว่าเสียงสืบเสียงสวบปากดังแห้ง รำคาญ พี่น้องเฮ็ดจังใดจังสิบ่สูบปะสวบปาก แช่ตู้เย็นหวานๆเย็นๆกรอบๆอู้ อันนี้ หมูสามชั้นทอด อุปกรณ์ อุปกรณ์ถ่ายคลิป เอาไว้ในนั้นเลยพี่น้องมีทุกอย่าง ไมค์ก็มีหักใส่บ่ใส่ตักเถื่อไม้นะ เป็นอย่างมาเตี้ย ใส่ไมค์กับบ่ใส่ไมค์เสียงสำคัญพี่น้อง อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวเลย อืม เมื่อนี้ตำเอาเจาะหนึ่ง เพราะคิดว่าเส้นมันเยอะนะพี่น้องเส้นนั้นมาม่า อืม ประเทศเขาพาดไปหา ลูกสาว เอ้ยกินของเพิ่นนะ ไม่สวัสดีครับบรรลุ
Nej.
บอกสวัสดีนี่บอกกัน ป๊าป๊าเขาไปเอาหน่อยเนี่ย
Nej.
เขาในอ่ะพี่น้อง ในเป็นบาง มันหลายดีเลยพี่น้อง จะเสร็จเอาเจาะหนึ่ง มาหู เอาเจาะเดียว ใครเนี่ยก็สิบ่ได้กินนะ ทั้งข้าวทั้งเส้น ทั้งผัก เส้นมาม่าเกาหลีพะนะ อืม ไปเลยเด้อ จิยาวสิหยุม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า